ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาหาเก็บผักหนามลวกหวยเนาะค่ะเนาะ มีกฎหมายอยู่แล้วแต่ไม่ได้เอาเสียมมานำนะ นี่ผักหนาม หยอดบ้ากใหญ่ คอยมาจากฝั่งหนูนั่นฝั่งหนูอยู่ฝั่งนู้น นี่ค่ะหยอดมานี่ อยู่เลาะหวยเนาะ ด้วยการ นอนเจาะมันบ่ นี่ค่ะหางกระเด็ดอันไปเลยเนาะ เบิง อย่าลมเด้อ ค่ะ เดี๋ยวพวกหนูสิเก็บมาเด้อ ถ้าเบิงเด้อ ค่ะ ไม่ได้เอาเสียงขึ้นมานำ หยอดน้อยหยอดใหญ่เนาะ อันนี้คือสิเก็บไปมันบ่ คันให้มันแก่แล้วมันก็สิแก่เลยนะคะเออ หยอดมักไงนะคะนี่ เก็บตลอดก็ออกตลอดค่ะถ้าห้าห้างเก็บแล้ว มันบ่ออกแล้วกะ เก็บไปเลยนะคะเด้อ นี่ค่ะได้หลายอยู่นะ ค่ะไป นี่แป๊บเดียวค่ะพอกินแล้วนี่ ได้หลายได้ค่ะนี่ เดี๋ยวไปเก็บเอาปลานั่นอีก โอ้ยห้อนแหง ก็ปะไปปลาถึงแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ไงโตๆกันมานี่ค่ะนี่ อุ้มน้อยนี่กระสมน้อยได้นี่ ก็เอาไปป่น ไปลวกจิ้ม ผักเนาะ มันบาดเนี่ยก็เสียบอยู่ได้ เราก็เอาอันโนนมันเอา ญาติหดตกหวยนี่ ถลายตึมเลยเด้มีเอ้ย หากินแบบนี้ค่ะบ้านเรา เด็ดออกเลยค่ะให้มันออกอีก หอยขมหอยหยางก็มีได้อยู่ในนี้นะ เดี๋ยวค่อยสิโลดลงไปใต้พุ่นบ่ อันนี้ก็เป็นแกง เขาเอิ้นแกงน้อยอยู่ทางเทิง ข้างล่างมันแกงใหญ่ อ๋อ ค่ะนี่ไป หาเลาะไปนะคะพอได้กินนะคะเนาะ ถ้าบ้านเฮาได้ถ้าบ้านเฮา เก็บไปมองละอันสองอันมองละหยอดสองหยอด ยานพากองโต๊ะนี่ระเบิงเอาเนาะ นี่ค่ะ หยอดมันนะคะนี่หยอดน้อยๆนี่ นี่ ตกลงนี่เสอะ หาที่เกาะกันเด้อ เอา โอ้ย ที่โพชิแม่มึง โอ้ยแตน สะบลามตาคูชะเนาะ สุภานี่กะ บ่จูด โคตรพ่อโคตรแม่มึงโอ้ยตายตู ใครแต่บลามตาขอพี่น้อง อือ เจี๊ยบซะหนาอยากกินหลายผัก หนาม โอ้ ขวางแทว่าแทนที่สิจูด โอ้โหแตนยวงด้วย เอาไว้ทำบาปบอ ตีใส่สักแล้ว เจ็บเลยพี่น้องเอ้ยสงสัยไข่มั้ง โหอียุยอีนุย อืมสุดยอดเลยวะ พอชิจูดให้มันซะ จะให้มันอยู่ นี่ค่ะแกงเป็นตะยูนะ ป้าด ข้างดิเจ็บดิ น้ำตาย้อยโปกเลยนะ ลงไปเก็บมังนี่ก่อนเด้อ ขนาดที่ นี่พอให้ลุงไหวลงมาสูบกันนะสั่ง คือเห็ดแบบนี้ หนึ่งสัปดาห์นี่ แก่บางงามแท้ อืมนี่หอย มีมาหอยนำเลยนี่ บัดเอาสวิงมา ว่าเจ็บ เจ็บมากเลย ปะ อันนี้ค่ะไปเลาะเบิ่งหอยเนาะ มีหอยไม่เห็นหอยอยู่บ่ มันหอยขมนะกดปูกดโปดอยู่นะ นี่ จะเคยเห็นหอยอันนี้อยู่บ่ เอาเอา นี่มันได้สองตัว หอยบิดอันนี้อันนี้มันเขาเอิ้นหอยบิดเนาะอันนี้เขาสิเอิ้นหอยขมนะคะนี่ แซ่บแล้วค่ะแกงใส่หน่อไม้แซ่บแซ่บค่ะหอยอันนี้นะ นี่ หนูก็สิปล่อยได้มันนี้มันบ่มีมู เอาไว้นี่ละเดี๋ยวจังมาหา อันนี้ถือไปก่อน เพื่อตัดสินใจ ละอยู่ด้วยเนาะ โอ้ยเจ็บ อ๋อนี่ไงนี่อีกเม็ดนึง นี่หน่วยใหญ่เดี๋ยวเขาได้นี่เห็นบ่นี่ มันอยู่นะ นี่หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่งได้สี่หน่วย แต่อีปูอีเบะมันได้อันนี้นะใหญ่ได้ อ๋อนี่อีโออีเม นี่ค่ะ อามาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะเอ้ยบ้านเฮา โอ้ อ๋อเขาก็บ่เคยขึ้นมาจากเทื่อตะกี้มันมีแต่หมองนี่ได้เป็นแป่นอันนี้ตะเทิงพุ่นกับเริ่มเห็นโคนหินแล้วเนาะ ได้หอยซีหน่วย หอยเสียไปเฮ็ดจังไดวะ หอยนี่ อืม หน่วยบักไงเลยนี่ เอาไว้เมื่อแกงบ่นี่ หอยบีดค่ะ ได้หาหน่วยนี่ เคยกินไหมคะนี้ หนูก็สิปล่อยมันนี่เพราะว่ามันได้น้อย เอาไว้ให้มันแพร่พันธุ์ เอา งอมเล่นๆเด้อเอาไว้นี่ล่ะ เอ้าคือลึกเถอะล่ะ อ่ะปล่อยให้ตาพอเห็น ไม่ต้องลงลึกเนาะ ไม่ได้เอามือได้มันนี่เอาไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวสิเก็บผักหนามอีกจักหน่อยเนาะ เบิ่งมันมีแตนอีกบ่ ค่อยเคล็ดค่อยลามเลยมีแต่แตน ปลานี่ผัดแกเบิดเขาไม่ได้เก็บไง แต่ก่อนหนูมานะหลายหลาย เจ็บเลย อ๋อผู้เดียวสองสามยอดมันแก่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ใบอัน คันสิลุยน้ำนี่ไปกะ ยังไงนี่ขยอดอ่อนมันนะคะนี่ นี่ยอดอ่อนมันเนาะอุ้ยใส่ละกล้องคอยก็ได้ นี่ค่ะ ยอดอ่อนมันเนาะค่ะเนาะเป็นอย่างบีด แตนกูยังบ่ แตนตอดยังมาหายเจ็บอยู่ มาห้องอินอิน ยาวไปแล้วอยู่ข้างบนนั่นนะ ต้องได้หมุนเอา ไหน บาทแล้วเดี๋ยวห้าขึ้นไปเลยเนาะ ขึ้นไปเก็บเอาจากสองสามยอดพอตืมกัน มาพี่มาพี่เอากูพายุปุ โอ้ย อาทาหนูอยู่นี่แหละเด้อสะเด้อ ค่อยกระไดเนาะ เอา ค่อยขึ้นไปเก็บเอาผักกันเด้อ ต้องตัดหนามมันออก ตัดใบมันออกเนาะ ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เขาฮอดบ่ตัดบ่ฟันให้เนาะ เออ ใครจะบ่ได้เอามีดลงเนาะ หางมันเบิดนี่เปลี่ยนหมดเลย ไป พอกินแล้วล่ะ นี่ก็มาเที่ยวแกงเด้อมีบเด้อ มาก็สิพามาเที่ยวหาหอย แต่ก้อนหอยหลายแถวนี้นะบัดนี้ เขามาหาขายไงเพราะว่าม้าก็จอดรถทางไหนก็ได้เนาะเขาก็มาเก็บมาขาย นั่นคือจะเป็นต้นผักกุ่มเนาะนี่ ค่ะ โอ้มันเป็นแก่งเป็นระยะระยะอยู่นะโคตรโคนหินนะ เราก็นั่งเล่นอยู่นี่นะ น้ำเห็บเนาะ อืม หางมหอยหาโซนปูสมัยอัน ยามอย่างยามหนาวบ่ โอ้หลายอยู่ว่าหอยใหญ่ดิ ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย ไปบัดนี้เราไปสวนเขาเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นจังได มาอยู่ทะเลาะนี่เย็นในขณะบิ๊ก <laughs> ค่ะ ไป ชมธรรมชาติ สวยเนาะมีแต่กอไผ่กอไผ่กอไร่กอไผ่ เฮ้ยตาคอยสิบวมันแล้วแมลงคอยสิเอาไฟมาจุด แทนที่เลาะไปเลาะมาสิจุดซะเอาไว้ให้เจ็บ ห้ามบ่เจ็บเขาเจ็บกระบาบได้นะพี่น้องเอ้ย <laughs> ใครจะบลำตาหนูซะ ไป ไปอาบน้ำเลยเร็ว มาพี่ มาอาบน้ำเลยมา ร้อนจังเลย ร้อนจังเลยอาบน้ำบอกอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำเจ้าเคยอาบน้ำใช่ไหม อาบน้ำนี่เบิ้งมันหอน อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ อย่าไข่เด้อไม่อาบน้ำให้เอ้ย โอ้ย ห้อนลูกห้อน ไปมา ไปวิ่งเลย ไป อาบน้ำให้ได้ไปแล้ว <laughs> ฮ้อนแห้ง ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ